อืม อืมกินดีๆดิ โอ้พี่แฮปชอบกินข้าวเหนียวเหรอลูก ไหนอ้าปากดิ อ่าอ้าปากดิ ไหนข้าวเหนียวอยู่ในปากหรือเปล่า หืมไหนอ้าปากดิ อ้าปากสิ เอาปลาร้าไหมลูก Happy เอาปลาร้าเปล่า เอาเปล่า ไหนอ้าปากดิ ฮะ เอาปลาร้าเปล่า อืม อร่อยเหรอลูก Happy แหละ Happy อร่อยไหม โอ้เออระวังข้าวเหนียวติดมือนะลูก ระวังข้าวเหนียวติดมือนะ อุ้ยลูกข้าวเหนียว ลูกข้าวเหนียวนี่นะ พี่แฮปลูกข้าวเหนียวเหรอลูก พี่แฮปเออ Happy พี่แฮปลูกข้าวเหนียว เอาปลาร้าไหมลูก Happy อืม อร่อยใหญ่เลย อร่อยใหญ่เลย Happy อืม Happy